นับครับ 2อ้าวลุกแล้วครับแล้วก็แตกด้วยครับซีอุยแตกแล้วครับอ้าวครับถ้าแตกนี้ผมว่ามีบ้าเลือดแน่นอนครับกรรมการให้บอกว่าให้พักก่อนอ้าวเดี๋ยวซีอุยบ้าเลือดแล้วครับเอาแท้มาเด็กเมียนแท้กูเมียนมึงแท้มวยไทยปะทะกุนขแมร์วันนี้ขอเสนอตอนซีอุยเขมรขอล้างตาครั้งนี้ข้าจะเอาให้ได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 ้ผมขออนุญาตทำเอ็กโคเองนะครับทำไมถึงบอกอย่างนั้นครับถ้าใครที่ได้ติดตามช่องเราเมื่อ เดือนที่แล้วนะปลายเดือนพี่คนนี้ครับ ยุกยักกริวหรือว่าเจ้าของฉายาซีอุยเขมรได้มาพลาดท่าแพ้กับนักชกไทยที่ประสบการณ์น้อยไป ครั้งนี้ครับเขาขอแก้มือใหม่ครับเจอกับนักชกไทยที่ประสบการณ์น้อยกว่าเดิมลงไปอีกเพื่อที่จะหาฟอร์มเก่งกลับมาให้ตัวเองนะครับจงได้แหละไฟที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้เห็นนะผมเอาก็นี้ให้ดูนะครับก็คือเพิ่งแพ้น็อกนักมวยไทยมานั่นเองเราก็ได้ลงคลิปของเรานะครับเอาไว้ซึ่งพี่แกเนี่ยมีสไตล์การชกที่ห้าวบู๊ดุดันแฟนมวยทางเขมรเนี่ยชอบใจเป็นอย่างมากก็เลยวันนี้เอาละต้องเกิดและวันนี้ต้องเกิดให้ได้แล้วก็จัดมาสู้อีกครั้งครับกับนักชกไทยแต่ดูสีหน้าค่าตาแล้วนะครับว่าวันนี้ให้เจอกับนักชกไทยก็มีความกังวลอยู่เหมือนเดิมโอ้ยมันเอาอย่างมาตีกับกูอีกเนาะมือเนี่ยพะนะวะ เอาเบิ้งดีๆนะเด้อนะขึ้นมาบนเวทีก็มีการมาใส่นวมใหม่นะครับสำหรับทางที่กัมพูชาครับเพื่อให้กรรมการนั้นได้ตรวจนวมครับแฟนมวยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ใครยังไม่ติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยังไม่กดติดตามใช่ไหมกดเดี๋ยวนี้เลยนะครับเจอกันประจำทุกสัปดาห์นะครับถ้ามีคลิปใหม่ๆมามันจะแจ้งเตือนดังปิ้งแล้วก็กดเข้ามาดูกันได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางความบันเทิงครับใครที่ชื่นชอบในการดูมวยโดยเฉพาะมวยไทยปะทะนักมวยต่างชาตินั่นเองครับนี่ฮะโอ้โหมีสีหน้ากังวลนิดหน่อยแล้วครับวันนี้อาจจะไม่ได้ดูว่ามั่นใจมากเพราะว่าครั้งที่แล้วเพิ่งโดนมวยไทยตบมาครับแต่ครั้งนี้ก็จัดมาด้วยสถิติการชกที่น้อยลงไปกว่าเดิมเป็นนักมวยที่ รอบเนี่ยอ่อนกว่าเก่าอ่อนกว่าเก่าบ่ต้องห่วงบ่มีปัญหาทุบเลยเฮาอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับแต่ว่าพูดถึงเรื่องของรูปร่างช่วงชกอะไรต่างๆนานาพี่ยักษ์กิวแกก็อาจจะเตี้ยกว่าแต่แกหนากว่านะครับใช้คำว่ามาอ้วนกว่าแบบชัดเจนเลยครับละครับอยู่ในการบริกรรมคาถาครับ อนันตปัจจยอปติเทเทนาอปัจจยนี่ฮะดูสถิติการชกซะก่อนครับมาแล้วครับ win rate ชนะ157ไฟต์นะครับ ส่วนนักชกไทยเราเนี่ยชนะมาแค่60กว่าไฟต์เท่านั้นครับโอ้โหครับตบคนมาแล้วไม่ต่ำกว่าหลักร้อยครับ150ขึ้นครับ พี่แกบอกแค่นี้สิวๆครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนักชกวัย36ปีครับเจอกับนักชกรุ่นน้องวัย27ปีประสบการณ์ยังอ่อนด้อยเดี๋ยวพี่จัดให้วันนี้พี่พร้อมแล้วนะครับวันนั้นเนี่ยถือว่าวอร์มยังไม่ถึงวอร์มยังไม่ถึงวันนี้เอาจริงแน่นอนครับแล้วก็รอดูครับนี่คือการแก้มือล้างตาในการเจอกับนักชกไทยอีกครั้งของเจ้าของฉายาซีอุยเขมร นี่ฮะโอ้โหหลับตาเลยเป็นน้ามันเนาะมันคือสีหน้ายักษ์ๆนะ ไม่ยิ้มแย้มครับวันนี้มานี่ฮะเดินวนเดินขู่ไว้ก่อนเลยครับ นี่คือนักชกไทยครับ ลำมวยก่อนครับสิงหาน้อย27 ปีครับชกมาทั้งหมดเนี่ย83 ไฟครับในขณะที่นักชกเขมรได้ชกมา192 ไฟเนี่ยเอาละครับแกเริ่มท่องมนต์คาถาแล้วครับครั้งนี้เอาให้ได้แกบอกเนี่ยแต่สีหน้านี่โคตรไม่มั่นใจเลย <laughs> ดู สีหน้าโคตรไม่มั่นใจเลยนะครับสำหรับทางซีอุยเขมรนะโอ้ยมันแมนว่าอายเนี่ยขึ้นมาก็ขี่เลยครับนักชกไทยของเราก็ได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกครับส่วนสูง แต่ว่าเรื่องของความหนาเนี่ยซีอุยเขมรบอกว่ามาไอ้หนาตึ๊บหนาตึ๊บนะ ตึกตีมวยราวันเอาละครับนี่คือยกที่1ของยักษ์กิวกับนักชกไทยครับซีอุยเขมรเดินใส่ก่อนในขณะที่นักชกไทยนั้นก็ถอยหลังตั้งรับมีจังหวะวางแข้งซ้ายครับ เนี่ยถอยหลังยึกยักออกมา ซีอุยเขมรเดินใส่ก่อนครับเจอถีบซ้ายสกัดมาครับ ครับยักษ์กิวเดินใส่ไปเรื่อยๆครับน่าจะเล่นแบบทุบหมัดเลยนะครับตอนนี้ครับแต่ว่าดูครับแกมี ห่วงยางนะครับแกน่าจะใช้มากันแข้งของเราได้ดีครับนี่โอ้โหแต่โดนเตะขาไปหนึ่งทีครับอ้าวยักษ์กิวยิ้มใส่นิดหน่อยยักษ์กิวบอกไม่มีปัญหาเคยโดนมาแล้วแบบนี้เคยโดนมาแล้ว ภาพเก่าๆเคยโดนมาแล้วจำได้หมด ครั้งนี้ชนะแน่เดินใส่ต่อครับ ภาพติดตาอยู่ยังติดตาผมอยู่เลยยักษ์กิวไฟล่าสุดเนี่ยครับยักษ์กิวเดินใส่วนออกขวาครับคือแกเป็นมวยประเภทบู๊ดุดันนะครับเดินบุกเดินบวกครับ ครับไฟนี้บอกว่าจะไม่นอนเด็ดขาดครับเพื่อศักดิ์ศรีของกุนขแมเตะซ้ายครับยักษ์กิว ยักษ์กิวขยับออกไปอีกครับ ขยับเดินเข้าหาแล้วโอ้โหเนี่ย ผมละชอบหุ่นแกจริงเลยเตะซ้ายครับยิ้มไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอเป็นยังเตะมาลดละ ยักษ์กิวเดินใส่ต่อเตะขวาคืนเนี่ยเตะของแท้ต้องแบบนี้เอาแล้วครับนักชกไทยของเราไม่สนครับอยู่ในทรงวัดโอ้โหแยบไปครับมีหมัดขวาฮุกขวาจิ้มเข้าไปนะครับแยบซ้ายแล้วก็ฮุกขวาจิ้มเข้าเบ้าหน้าไปหนึ่งทีหลังจากนั้นก็ถอยหลังตั้งรับแล้วครับเตะซ้ายครับในขณะที่ยักษ์กิวนี่เดินใส่ครับเรามีถีบซ้ายกันเอาไว้เรื่อยๆครับยักษ์กิวเจอแยบซ้าย ครับนักชกไทยแยบซ้ายครับแยบซ้ายไว้ถีบซ้ายครับ เอายังไงดีครับแยบซ้ายไปครับถีบซ้ายกันเอาไว้ครับ ค่อยๆไปแยบซ้ายหมัดขวาของยักษ์กิวมาครับยังไม่ถึงครับเตะขวาครับอ้าว โดนแต่ละทีมีสะดุ้งเตะขวาอีกหนึ่งทีครับเอาแล้วครับมั่นใจครับนักชกไทยครับยักษ์กิวบอกไม่เป็นไรแผลขาได้เสริมมาแล้วเอาครับเสริมแผลขามาแล้วไม่มีปัญหานักชกไทยยืนปักหลักเตะขาอีกเทื่อนึงเนี่ยเป็นไรทวนเอาอีกแยบซ้ายไปครับ เตะขาคืนเตะขาคืนเหมือนกันแล้วครับนี่มันสงครามเจาะยางชัดๆครับตอนนี้ เล่นหนักกันที่เตะขาแล้วครับ เตะขาไปเอ้ายักษ์กิวยกซ้ายบังนะครับแต่ว่าเจอถีบซ้ายสกัดครับ เดินใส่ครับเดินใส่ครับโอ้โหเป็นมวย entertain ครับนี่หมัดขวาคว่ำไปยังไม่ได้ครับนักชกไทยเกี่ยวมาล็อกแล้วก็ปาดโอ้โหเนี่ยขวางหน้าขวางหน้าโอ้ยเป็นจังหวะเตะขาครับแล้วก็ต่อยหมัดขวามาครับนักชกไทยนี่โอ้ยเริ่มจะเห็นทางทำมาหากินแล้วครับตอนนี้ เริ่มจะรู้ว่าเตะขาในยักษ์กิวบังได้ก็จริงครับแต่ว่าผมว่าแกบังเนี่ยมันเจ็บนะเนี่ยแข้งขวาครับแต่ว่ายักษ์กิวพยายามต่อยลำตัวเราเนี่ยเอาอีกแล้วครับมา มีจังหวะสะบัดหัวสายหน้าใส่อีกแล้วครับมาแบบนี้อีกแล้วนะมันคุ้นๆนะ ภาพช้ายกที่แล้วนะครับนี่ฮะเป็นจังหวะที่เรามีจังหวะเตะขานะครับแล้วก็วางแข้งได้สวยครับนี่ฮะเตะขาครับเตะขวาไปซีอุยเขมรนี่ก็มีปลิวเหมือนกันครับ เตะขาไปแล้วก็ซีอุยเองก็มียักคิ้วหลิวตาใส่นะครับเป็นการท้าทายของเขาอยู่แล้วครับเพราะว่าแน่นอนครับเขาคือต้นตำรับที่ต่อยมวยมายาวนานครับ มาตามกันต่อในยกที่2ได้เลยครับยกที่2เริ่มแล้วครับนี่คือการเจอกันระหว่างซีอุยเขมรและนักชกไทยครับมาครับซีอุยยับซ้ายมา ซีอุยยึกยักยักครับเร่งเครื่องขึ้นดูเหมือนจะทำให้ตัวเองเร็วขึ้นอีกหนึ่ง step ครับใส่เกียร์2แล้วครับตอนนี้ครับเป็นเกียร์2มาครับพอหรือเปล่าครับในเกียร์2เดินชนแล้วครับโอ้โหใส่เกียร์2เดินชนแล้วนี่ไม่ใช่เกียร์2แล้วนี่จะเป็นเกียร์3แล้วครับแต่โดนเตะขาครับใส่เกียร์3ครับสำหรับทางซีอุยเขมรโอ้โหเจอเตะมาเจอถีบไปครับเอาครับหมัดขวามาครับน่าจะเน้นหมัดแล้วครับสำหรับทางซีอุยแต่เราเตะขาอีกขยับเข้าไปครับ ขยับมาอีกหมัดขวาไปครับถีบมาครับถีบซ้ายครับ ขยับมาศอกซ้ายไปครับแล้วก็เกี่ยวแล้วก็พันแล้วก็ล็อกเลยครับนี่ฮะหมุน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 ตีเข่าด้วยครับหมุนครับขวางหน้าครับอ้าว ซีอุยเขมรบอกโอ้ยจานมันนะว่า ถีบมาครับยังไงดีครับ หมัดมาไหมยังไม่มีอะไรครับเจอเตะขาครับ เตะซ้ายไปครับโอ้โหหมัดขวามาครับเตะโอ้ยทารุณไปเทศลูกเขาแห้งไหลเศร้าเศร้าบักใจเย็นๆทำใจเย็นใจเย็นเบาๆเบาๆโอ้โหซีอุยเขมร โอ้โหเจอขวางหน้าอีกแล้วครับบิดบิดขวางหน้าแล้วก็โอ้โหล้มลงไปเลยครับเจอขวางหน้าแล้วไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับสำหรับทางซีอุยเขมรเจอหมัดขวาไปครับมวยไทยเดินย่ำใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับเดินย่ำเข้าหาเดินย่ำใหญ่ครับมาครับหมัดขวามาซีอุยยังไม่โดนหมัดขวาของซีอุยยังไม่โดนหมัดซ้ายของซีอุยไปเตะขวามาซีอุยซีอุยเจอแข้งซ้ายเอาละครับนักชกไทยเดินใส่ต่อหมัดขวาไปครับนักชกไทยเดินใส่อีกแต่ว่าซีอุยยังมีหมัดขวาโต้เตะขวาไปเอาเตะขาอีกหนึ่งที่เอาครับมีหมัดขวาโต้ครับแต่ว่าเจอยำแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหเจอขวางหน้าแล้วกรรมการรีบเข้าไปช่วยครับเพราะว่าซีอุยยังไงครับ เฮ้ย นอนทำไมครับ โอ้โหแล้วกรรมการนับไหมครับ เอากรรมการนับนะครับ เอาลุกครับลุกครับ ผมว่าซีอุยแกชกแปลกๆนะครับสู้ต่อครับ สู้ไหมครับซีอุยเอาเข้าที่มุมก่อนให้พักก่อนนี่ฮะเป็นเรื่องปกตินะครับ กรรมการเตือนนะอย่าเห็ดเขาแห้งเลยลูกเขาไม่พอไม่แม่จะไปตีเขาคักตีเขาแน่เลยสกกันเป็นเกมกีฬาครับพ่อมันว่านักชกไทยก็มองหาพี่เลี้ยงมันเตือนอะไรกูวะนะครับเอาครับหมาต่อครับถีบขวาไปครับซีอุยเขมรปักหลักต่อยขวาซีอุยเขมรว่ายังไงซีอุยเขมรปั้งศอกรอดักครับนักชกไทยศอกขวาศอกซ้ายอ้าวซีอุยลงเลยครับ นี่ฮะเอาครับนับครับ2อ้าวลุกแล้วครับแล้วก็แตกด้วยครับซีอุยแตกแล้วครับอ้าวครับถ้าแตกนี้ผมว่ามีบ้าเลือดแน่นอนครับกรรมการให้บอกว่าให้พักก่อนอ้าวเดี๋ยวซีอุยบ้าเลือดแล้วครับเอาแท้มาเด็กเมียนแท้กูเมียนมึงแท้ เอาให้พักก่อนใจเย็นบักละใจเย็นเอ้าโอ้บ่แล้วอีกโอ้ยังสิไปตีเขาอยู่มันที่เหมือนยกแล้วมึงก็ใจเย็นๆเนี่ยเป็นหยังเดี๋ยวเซ็ตเลือดให้ เซามีแห้งก้อนละโอ้ยผมกำลังบ้าเลือดเลยแบบผมสิเอามันนี่แม่อ้ายก็บ่ปล่อยผมไปเมียนมันแล้วเนาะศอกซ้ายครับนี่ฮะโดนไปเหมือนกันครับแล้วก็ขวางแล้วก็ลูกเนี้ยผมว่าก็ไม่ได้น่าเตือนอะไรครับเป็นลูกขวางหน้าเฉยๆนะครับ แต่ว่าซีอุยเขมรนี่ศูนย์แหงครับนี่ฮะดูครับ ยกที่3ครับครบยกหรือไม่ต้องรอติดตามแล้วครับแต่ว่าซีอุยเร่งเครื่องใหญ่แล้วครับแล้วก็แย็บซ้ายครับเนี่ยหือมวยฆ่าสิงโตครับมาครับเนี่ยการยืนกาดหมัดเราเห็นได้ชัดว่าเป็นกาดฆ่าสิงโตกาดฆ่าสิงโตเจอแข้งซ้ายกาดฆ่าสิงโตเจอแข้งไหมเดี๋ยวลองรอดูครับนี่ฮะหมัดขวามาครับเป็นการยืนมวยแบบจังก้าแล้วครับตอนนี้เตะซ้ายไปครับในขณะที่นักชกไทยยังอยู่ในทรงของตัวเองโยนเข่าซ้ายไปครับเอาถีบซ้ายไปเอาครับเร่งเครื่องขึ้นมาครับสำหรับทางซีอุยเขมรเจอหมัดซ้ายครับแย็บซ้ายไปครับมวยไทยนี่ค้ำหาช่วงชกแล้วนะครับตอนนี้เหมือนกับ ยื่นหมัดไปหาสเต็ปที่จะต่อยหมัดแล้วครับโอ้ยหมัดขวาของกุนขแมมาแล้วครับเจอขวางหน้าอีกแล้วเจอขวางหน้าบิดบิดแล้วก็ล้มเลยครับเจอขวางหน้าแล้วไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับตอนนี้ชัดเจนครับเตะขวาครับโอ้โหเจอเตะมาเหมือนกันเตะซ้ายมานักชกไทยเดินใส่เลยครับเมียนมันแม่หมอเมียนมันแม่ศอกซ้ายครับนี่ฮะล้มลงไปอีกกรรมการไม่นับครับบอกไม่เป็นไร คนถึงพื้นแต่นี่มันบ้านเรามาครับเตะซ้ายครับโอ้โห สุดท้ายก็ยังไงครับนอนไม่นอนครับโอ้กองดากจุดปูดเอ้า นับก่อนครับแล้วก็เอาหัวไปซุกพื้นแล้วครับแล้วก็ไปต่อไหม10ไม่ไหวครับซีอุยเขมรเศร้าสละอ้ายซอยเต็มที่แล้ว บอไหวนะครับยึกหลอกมันจะเตะซ้ายแต่ไม่เตะแล้วก็วางซ้ายครับก่อนที่ซีอุยจะเข้ามามีต่อยหมัดซ้ายครับแต่ว่าเจอศอกอ่ะแล้วก็เจอขวางหน้าแกโดนสะสมไปเยอะครับอู่นี่หมัดขวาโดนเหมือนกันนะครับแต่ดูจังหวะขวางหน้าครับเนี่ยบิดมาขวางหน้าแล้วไปไม่เป็นครับนี่คือลูกแม่ไม้มวยไทยชัดเจนครับเนี่ยเจอศอกสุดท้ายครับเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมฝากกดไลค์ใครยังไม่ติดตามกดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่คือมวยไทยปะทะกุนขแมร์เจอกันเป็นประจำที่ช่อง YouTube ของเราครับคลิปนี้ชกกันเอาไว้เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2568 ครับย้ำว่าเพิ่งชกไว้เมื่อวันที่ 27 เมษายนเท่านั้นครับสดๆใหม่ๆหมาดๆซีอุยเขมรเจอเล่นแล้วครับแล้วก็นักชกไทยของเราครับไม่ธรรมดาจริงๆครับก็เป็นกำลังใจนักชกไทยของเราทุกคนนะครับที่ไปสู้ครับกดติดตามได้เลยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป